อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อาจารย์ หมู่ว่านนี่นนทิยาโอนเงินไปที่ FC เพิ่นโชคดีเพิ่นอยากร่วมสร้างกุฏิ ทางวัดป่าที่อาจารย์เป็นสะพานบุญกับนนทิยาเป็นสะพานบุญนนทิยาโอนเข้าบัญชีอาจารย์ไปแล้วเมื่อวานนี่ก็มีคุณ ประสิทธิ์ชัย FC ปากีน 1,000 บาทนะคะนนทิยาก็ร่วมทำบุญสร้างกุฏิสร้างศาลานำ500
ครับครับ
บาทร่วมเป็นเงิน 1,500 บาทโอนไปเมื่อวานอาจารย์ได้รับแล้วบ่ค่ะ
ครับครับรับแล้วครับ
ค่ะโมทนาบุญให้
ก็
FC นะคะ
สาธุนะครับเนาะสาธุขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับเนาะ
ค่ะ
ร่วมเห็นร่วมสร้างก็ขอให้ มันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ
ค่ะ
มีความ เจริญรุ่งเรืองทางครอบครัวด้วยครับเด้อ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
ครับครับเมื่อวานนี้ผมกลับไป ติดตั้งไฟฟ้าให้อยุกุฏิครับผม
เป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์ค่ะอาจารย์
ต่อไฟฟ้าครับมีไฟอยู่ครับผม
อ๋อไฟมีแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับก็ซื้อสายไฟไป100 เมตรครับผมกับสองไฟสองหลอดครับ
ค่ะค่ะ
กับพร้อมนะครับเนาะเอาปัจจัยที่
ค่ะโมทนาบุญนำค่ะตอนนี้ก็
ครับ
ยังใหม่อยู่ FC ก็บ่ทันได้ลงทุนนำก็รอ เบิ่งไปอีกค่ะถ้าอาจารย์ให้แนวทางมาค่ะพระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิอีกก็ขออนุญาตแบ่งปันแนวทางมาลงให้
ครับครับ
FC นะเด้อค่ะเพื่อเพิ่นลงทุนนำหลายคนช่วงนี้เพิ่นก็เบิ่งอยู่บ่ทันลงทุนค่ะ
ครับครับก็เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้มาเบิ่งก่อนตัวหนึงอยู่ครับ
พระ อาจารย์ที่เพิ่นนั่งงวดที่ผ่านมาที่เป็น371หรือ137เป็นองค์เดียวกันบ่ค่ะ
ครับผมปู่ครูบาองค์เดียวกันครับผมครับ
ค่ะ
ให้มาลองเบิ่งไปก่อนก็ รอใกล้ๆมื้อก็ว่าสิไปหาเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่า เที่ยอยากซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เพิ่นให้มา8668ด้วยครับตัวเดียว
8668
ครับครับเพื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะ
เพิ่นนั่งสมาธิสถานที่เดียวก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผมครับครับ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นนั่งสองสถานที่สถานที่หนึ่งเป็น371อีกสถานที่หนึ่งเป็น 137ก็เป็นเลขตัวเดียวกัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นนั่งหม่องเดียวก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นนั่งหม่องเดียวกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับนั่ง เพิ่นนั่งเบิ่ง ครับหม่องแรกก่อนนะครับเนาะก็ให้มาเบิ่งก่อนเพิ่นว่าก็ อีกก็สิไปนั่งอีกอยู่ดอกเพิ่นก็สิเบิ่งอีกอยู่ดอกครับเลาะๆใกล้ๆมื้อหาเที่ยเพิ่น ได้ตัวใดเนาะก็สิเอามาฝากมาให้แบ่งปัน FC นำนะครับเนาะ
ค่ะ สรุปว่าเป็นเลขนางงวดที่ผ่านมานี่
เพื่อมีโชคมีลาภ
ก็คือของพระอาจารย์องค์นี้แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ
แล้วต้องรอโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ก็ประมาณจัก กับจักวันนี่ล่ะวันพระนี่ครับคือจังใดถึงผมก็สิ ไป เฮ็ดกุฏิให้มันเสร็จนะครับก็เที่ยกันเพิ่นได้เพิ่นก็สิให้อยู่ครับผม
เฮ็ดกุฏินี่ อาจารย์ก็ร่วมเฮ็ดพร้อมกันกับชาวบ้านหรือว่า อาจารย์เป็นผู้รับเหมาหรือจั่งใดค่ะ
อ๋อบ่ครับผมก็เป็น สายบุญแหละครับเฮ็ดกับ FC แหละครับผู้เพิ่น
อ๋อ
โชคมีลาภนำหรือว่าเพิ่นบ่ได้โชคลาภแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ด ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันนะครับเนาะบ่ได้เกี่ยวกับชาวบ้าน
อ๋อ แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะเราก็เฮ็ดบุญฝากไว้
ใช่แม่นๆครับ
มื้อข้างหน้าเพื่อชีวิตเราดีขึ้นก็บ่ได้หวังว่าแต่แนวทางอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
เป็นวัดบ้านของที่ ครับครับส่วนมากเพิ่น ก็มีหลายท่านอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ถือเลขเพิ่นหยังดอกแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำเพราะว่า
ค่ะ ก็คือกันกับนนทิยา
ไว้กับ
นนทิยาก็บ่ได้โชคดีนำเพิ่นแต่ว่าก็อยากร่วมทำบุญนำเพราะว่าก็ เอาแนวทางมาลงหลายเที่ยแล้วก็ทำได้เท่าที่ทำได้ล่ะค่ะอาจารย์เพราะว่านนทิยาก็บ่ได้เฮ็ดวัดเดียวเด้อค่ะเฮ็ดหลายๆสถานที่ก็บ่ได้เฮ็ดกับวัดอย่างเดียวค่ะเฮ็ดกับคนที่เขาบ่มีกินนำจะไปแบบนั้นค่ะ
เฮามี แม่นๆครับ
บางคนเขาก็บ่มีกิน
อันนั้นก็คือ แม่นๆครับคุณนนทิยาเฮ็ดก็เป็นเฮาก็ให้ทานเฮาก็ได้บุญคือกันครับผม
แม่นค่ะบ่แม่นว่าเราจะช่วยแต่ทางวัดเราก็ช่วยคนนำหลายๆอย่างหลายๆสิ่งทางโรงเรียนทางนู่นนี่นั่นน่ะค่ะ
ครับครับสาธุบุญครับผม
ก็มุมมองได้หลายอย่างนะคะอาจารย์ การทำบุญมันก็ทำได้หลายอย่างมุมมองของคนน่ะบ่คือกัน
ครับผม
แต่ว่าเราเฮ็ดบุญเราก็เฮ็ดด้วยใจบ่ได้เฮ็ด เอาหน้า อยู่วัดบ้านลุงเฮงนนทิยาก็
ครับครับครับ
ทำบุญเฮ็ดห้องน้ำนำเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเทื่อละพัน 2,000เฮ็ดกุฏิก็1,000เฮ็ดห้องน้ำก็2,000ก็เฮ็ดไป หม้องใดที่ไปถ่ายทำเฮ็ดแทบทุกหม้องเด้อค่ะอาจารย์ตอนนี้
ครับ ครับครับ
ก็ทำบุญส่วนน้อยไปก่อนถ้าโชคดีก็สิเฮ็ดบุญนำอีกเด้อค่ะ
ครับครับเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าภูมิหนึ่งเฮาก็อยู่ภูมินี้ไปอีกภูมิหนึ่งภูมินั้นน่ะสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างก็สินำคนเฮาไปเพิ่นว่าครับ
ค่ะ แม่นค่ะเฮ็ดบุญฝากไว้สรุปว่างวดนี้งวดวันที่1กรกฎาคม2567นี่แนวทางของ FC หนองคายหรืออาจารย์สายบุญวัดป่า พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิได้ 86หรือ68แม่นบ่ค่ะบ่มีเลข3ตัวแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับเพิ่นเห็นสองตัวนี่ก่อนนะครับเนาะเบิ่งก่อนครับผมไว้ก่อนครับผม
ค่ะ
จังใดมีคืบหน้าคือว่าเพิ่น ให้มาเพิ่นนั่งเบิ่งอีกก็สิเอามาแบ่งปันคือเก่านะครับเนาะ
ค่ะค่ะจังรอเป็นอีกจักหลังวันพระแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับน่าจะประมาณนั้นนะครับเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับเนาะ
เพื่ อเป็นแนวทางให้ FC หาซื้อลอตเตอรี่ได้เพื่อจะได้มาร่วมสร้างเฮ็ดกุฏินำกัน โรงครัวอยู่ทางวัดแล้วล่ะแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ เพิ่นก็ติดต่อมาก็ยังบ่แล้วครับตอนนี้ก็เหลือกระเบื้องพวกกระเบื้องกับสังกะสีครับแต่ผมก็
อ๋อ อ๋อ
ขอเฮ็ดกุฏิตรงนี้ก่อนนะครับเนาะให้มันเสร็จก่อนค่อย
ปูกระเบื้อง
สิกลับขึ้นไป
ปูกระเบื้องแล้วก็จะมีผ้าสวลีก็แล้วล่ะแม่นบ่ค่ะ
ครับพระศิวลีน่ะเสร็จแล้วครับแต่ว่าเป็นคนละวัดนะครับกับวัดนี้นะครับเนาะ
พระศิวลีอ๋อ อ๋อคนละวัด แต่วัดนี้
ครับอันนี้เป็นวัด
ที่ว่าตามโครงสร้างที่ถ่ายให้เบิ่งในไลน์แม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นครับวัดสร้างกุฏินี่คือวัดของครูบาเพิ่นให้เลขนี่แหละครับ
ค่ะค่ะอ๋อให้ FC โชคดีนำเด้อขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญร่วมกันงวดนี้ขอให้
เพื่อพระศิวลีครับ
FC โชคดีนำอาจารย์เด้อค่ะจะได้ร่วมสร้างกุฏิสร้างศาลาการประเรียนซอยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสาธุครับสาธุครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC หนองคายหรืออาจารย์สายบุญวัดป่าเป็นคนคนเดียวกันนะคะพระอาจารย์เพิ่นก็นั่งสมาธิเป็นเลขนั่งนะคะเป็นเลขนั่งเลขพุ่มต้องงวดนะคะเพิ่นก็ให้มาก่อนนะคะ8668เป็นแนวทางนะคะเพื่อหาซื้อลอตเตอรี่นะคะอีกจัก 2-3 มื้อนะคะหลังวันพระนะคะหลังวันพระเดี๋ยวพระอาจารย์นั่งสมาธิอีกเพื่อได้นะคะเดี๋ยวนนทิยาก็จะขอเอาแนวทางเพิ่นมาเป็น สะพานบุญให้ FC ทุกท่านทุกคนเพื่ออยากลงทุนนะคะสรุปว่าในคลิปนี้นะคะก็เป็นเลขFC หนองคายหรืออาจารย์สายบุญวัดป่าเนี่ยนะคะ งวดวันที่1กรกฎาคม2567นะคะเพิ่นให้8668นะคะ พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิเป็นพระอาจารย์องค์เดียวกันเด้อค่ะที่นั่งงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นนั่งได้สถานที่หนึ่งเป็น371เนี่ยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ371อีกสถานที่หนึ่งเป็น137นะคะก็เลยตัดให้1331 7337 7117เลขออก31ตรงๆพี่น้องนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้ต้องงวดเป็นแบบนี้เฮาก็มาคอยติดตามนำกันนะคะว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้แบบเดียวกันบ่นะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของ FC หนองคายหรืออาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขภูมินะคะ เลขภูมิอยู่วัดป่านะคะ ที่ FC หนองคายนะคะ FC หนองคายหรืออาจารย์สายบุญวัดป่านะคะ ที่เพิ่นเป็นสะพานบุญร่วมกันกับนนทิยานี่นะคะ ร่วมเป็นสะพานบุญให้หาแนวทางมาลงเพื่อได้สร้างกุฏนะคะกุฏอยู่วัดป่านะคะ นี่คือนี่ภาพนี่คือกุฏินะคะเพิ่นส่งมาทางไลน์มาให้นนทิยาชมน้ำกันนะคะ ให้ FC ชมว่าได้สร้างจริงๆทำจริงๆนะคะ เพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พระอาจารย์กยุวัดนี่นะคะ เพิ่นนั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิ สถานที่แรกก็371นะคะ นั่งอีกหมองนึงก็เป็น137นะคะเฮาก็ตัดให้1331 3773 7117นะคะ เลขออก31ล่างนะคะ ก็มี FC ที่ อยู่ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นโชคดีเพิ่นก็โอนเงินมาผ่านบัญชีนนทิยา นนทิยาก็ได้โอนเข้าบัญชี อาจารย์สายบุญนะคะ ร่วมสร้างกุฏิน้ำกันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็นั่งอีกแล้วนะคะ นั่งสมาธิต่องวดอีกแล้วได้เลข2ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ